สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ทุกๆ ท่าน มื้อนี้เราจะพามาชมตู้ดิบสำหรับตู้เสียงกลาง หลังจากประกอบตอนนี้ 20 ใบครับ เพิ่นเตรียมความพร้อม เตรียมจะเฮ็ดสีนะครับ 20 ใบ คือตู้ดิบของเฮานะครับ หลังจากประกอบขึ้นมาแล้ว เฮาก็สิเตรียมความพร้อม เตรียมใส่กบ โก้สีนะครับ แล้วรุ่นก่อนๆ นะครับ รุ่นแรกๆ จะเป็นทาเรซินนะครับก่อน แต่ว่าล็อตหลังๆ มานี่เฮาบ่ได้ทาเรซินแล้วนะครับ เพราะว่าปัญหามันก็เกิด มีปัญหาคือตัวเรซินกับตัวสีมันสิบ่ค่อยจับกันนะครับ พอเรซินถืกความร้อนมันก็สิยันสีออก สีก็สิพอง ก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ หลังจากเฮาประกอบขึ้นมาแล้วมาขัดสีฉวีวรรณ เตรียมปากเตรียมหยังแล้วก็สิโก้สีก่อนนะครับ ซึ่งสีมันก็สิจับกันกับเนื้อไม้ดีนะครับ แต่ก่อนน่ะคืออยากให้มันมาตรฐานคักนะครับ เพราะว่าเฮาก็กันน้ำ เลยได้ทาเรซินก่อนนะครับ แต่ว่ามันก็กันน้ำได้ดีอีหลีครับ รุ่นแรกๆ ก็ที่ทาเรซินไปนี่ สำหรับสีมันลอกออกมา แล้วมันก็เห็นพวกเรซินที่ติดอยู่กับไม้นะครับ ไม้ก็บ่พองนะครับ ก็ดีคนละแบบนะครับ คือตู้ดิบนะครับ ก็บ่อยากเปิดเผยสูตรปานใดนะครับ เพราะว่าเฮาถ่ายไกลๆ เอานะครับ เดี๋ยวทางเฮียเพิ่นสิติติงได้นะครับ นี่คือตู้เสียงกลางนะครับ 20 ใบครับ ล็อตนี้ทำสต็อก ลูกค้าก็สั่งมาเรื่อยๆ ครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆ ท่านนะครับ แฟนคลับทุกๆ ท่าน ที่ใช้บริการตู้อเมเจอร์ซาวด์ประทายนะครับ คุณภาพเยี่ยมอยู่แล้วครับ ติดต่อจองคิวสอบถามได้นะครับ 0812654449 สำหรับเบอร์เฮียนะครับ เบอร์เฮียโดยตรง เบอร์ช่างอ่ะ 0930918347 นะครับ ติดต่อทาง Facebook ก็ พี่ลม รัตนวันนะครับ สำหรับ Facebook นะครับ ช่อง YouTube เขาก็พี่ลมซาวด์ช่างอเมเจอร์นะครับ สวัสดีแฟนคลับทางฝั่งลาวนะครับ ทุกๆท่านฝั่งลาวฝั่งไทยครับ ที่เป็นลูกค้า ตู้อเมเจอร์เฮานะครับ คุณภาพเยี่ยม แน่นอนอยู่แล้วครับสำหรับตู้อเมเจอร์ ฝั่งทางพุ้นก็จะเป็นตู้ที่พ่นสีแล้วนะครับ พ่นสีประกอบดอกแล้วก็มีนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นตู้ดิบ ที่เขาประกอบขึ้นมาเสร็จแล้วเมื่อวานนี้นะครับ มื้อนี้ก็สิเตรียม ขัดสีฉวีวรรณ เขาก็สิเฮ็ดสีกันนะครับบัดนี้ สุดยอดครับสำหรับตู้ลำโพงอเมเจอร์นะครับ คุณภาพเยี่ยมแน่นอนครับ ฝากติดตามนะครับเด้อ ผู้เข้า มาติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ทั้ง 7,000 กว่าคนนะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ เรามาชมคลิปต่างๆที่สร้างเฮ็ดให้ แฟนคลับได้ เข้ามาติดตามเข้ามาชมกันนะครับสำหรับโรงงานเฮ็ดตู้ลำโพงอเมเจอร์นะครับ ด้านหลังก็สิโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยเขาก็สิบ่อยากเปิดเผยปานใดนะครับ เป็นสูตรนะครับ ตัวสำคัญมันก็อยู่กับปากนะครับ แล้วเขาออกแบบปากได้มันก็เสียงมันก็มาตรฐานได้นะครับ เข้ามาชมเข้ามาฟังเสียงก่อนก็ได้ครับ อยู่โรงงานนะครับ ผู้ที่บ่ทันได้ รู้จักทางเข้ามาก็เข้าไป ย้อนดูคลิปหลังๆของทีมงานได้นะครับ ทางเขา อเมเจอร์นะครับ ผู้บ่รู้จักก็ เตลิดไปพุ่นละทางเขาทั้งทงนาพุ่นนะครับ นี่เข้ามาทั้งปั๊มพีทีเลยนะครับ เข้ามาตัวในตัวปั๊มเลยนะครับสำหรับทางเขา สำหรับโรงงานเขาก็สิอยู่ด้านหลังนะครับ งานมาตรฐานครับ งานละเอียดครับ ละเอียดทุกขั้นตอนนะครับสำหรับ ตู้ลำโพงอเมเจอร์ การันตี ได้นะครับ คุณภาพก็เยี่ยม คุณภาพเสียงก็ดีนะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ ครับผม ขอขอบพระคุณหลายๆครับผู้ที่เข้ามาชมนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม